อันประโยคาวยจรทั้งหลายสำหรับเวลานี้เป็นเวลาก่อนการเจริญพระกรรมาฐานแต่ถ้าว่าจะได้นำเอาความรู้พิเศษในเรื่องนรกมากล่าวกบับบรรดาท่านนังหลเพื่อเป็นการศึกษาตอนนี้ก็เพราะว่าเรื่องของนรก มีจริงตามพะบาลีแต่ด้ว่าคนที่รับรองเรื่องนรกไม่ค่อยจะมีกันหมายถึงว่าคนยอมเชื่อนรกนี่หายยาก <c oughs> ถ้ามีเพราะอะไรเพราะว่าเป็นเรื่องของนามธรรมาในเมื่อสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นนามธรรมาไม่สามารถจะเห็นได้ด้วยตาเปล่าก็ย่อมมีความจำเป็นที่คนจะเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้าง ใครเขาจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ไม่ควรจะประนามบคุคคลผู้นั้นว่าเป็นคนไม่ดี <c oughs> ท,ท้าดีๆแล้วความรู้ในระศาสนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าได้มอบหมายไว้ให้แก่พวกเราครบถ้วนตอน,นีเพราะว่าที่พระองค์ทรงกล่าวว่านรกมีจริง <c oughs> สวรรค์มีจริงพรหมโรคมีจริงพระนิพพานมีจริง คนตายแล้วถ้ายังไม่สิ้นกรรมก็จำจะต้องเกิดมีอยู่สมเด็จพระบรมครูทรงรับรองว่าเป็นของจริง <c oughs> ใ,นในเมื่อองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาาเจ้าทรงรับรองแล้วกล่าวไว้ในที่หลายสถานว่าคนตายแล้วเกิดองค์สมเด็จพระผู้มีพระพาาเจ้าไม่ได้อง,งกล่าวลอยๆ ทรงแนะนำวิธีปฏิบัติที่ให้รู้จักบ่านรกมีจริงสวรรค์มีจริงความสุขความทุกข์ของบุคคลทั้งหลายที่สร้างกรรมชั่วและผลของกรรมชั่วที่พายตัวไปเป็นทุกข์มีจริงอันนี้องค์สมเด็จพระสมมาสมพุทธเจ้ามอบหมายความรู้อนิไว้ <c oughs> สอนไว้ว่าถ้าต้องการจะรู้จักนรกต้องการจะรู้จักสวรรค์ ว่าต้องการจะรู้อะไรทุกอย่างที่องค์สมเด็จพระผู้มีพระผ้าจัด,จจดเจ้าจัดแล้วสมเด็จพระ้ผู้มีพระผ้าเจ้าแล้วสมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงแนะนําว่าจงจงปฏิบัติแบบนั้นจงปฏิบัติแบบนี้นีงบบนนองค์สมเด็จพระจินทศรีทรงแนะนําพวกเราไว้แต่ถ้าว่าทนานหลายใครบ้าง ที่รับฟังองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็ปฏิบัติตามถ้าเราปฏิบัติตามจริงจะทราบว่าพระผู้มีพระภ้าคเจ้าทรงตัดไว้จริงทุกอย่างซึ่งเวลานี้ท่านทั้งหลายก็ได้พากันฝึกมโนโมยิทธิซึ่งจัดว่าเปน็นอภิญญาอันหนึ่งในพระพุทธศาสนา เราจะเรียกกันว,ว่าวิชาสามก็เรียกไม่ได้เพราะว่าวิชาสามไม่สามารถจะยกอาทิสมานกายไปในภพต่างๆได้แ <c oughs> ต่ถ้าหากว่าเราฝึกมโนมยิธิเราสามารถจะยกอธทิตสมานกายไปเที่ยวสวรรค์ก็ได้ไปเที่ยวนรกก็ได้ไปเที่ยวพรมโลกก็ได้ไปเที่ยวแดนเปรตก,ก็ได้หรืออยากจะทราบว่าหนิพพานศูนย์หรืนไม่ศูนย์ ถ้าเรามีวิปัสสนาญาณพอสมควรเราก็จะเข้าใจเรื่องพระนิพพานได้ดีนี่เป็นอันว่าองค์สมเด็จพระจินศสีไม่ได้ทรงปิดบังเราบอกไม่บอกว่าที่ตรงนั้นมีอะไรมีความสุขมีความทุกข์มีสมบัติมากมีสมบัติน้อยท่านก็บอกวิธีการเดินทางไปสู่ด้วยช่วยให้เรารู้ให้เราเห็น แต่ถ้าว่าถ้าหากว่าเราไม่พากันปฏิบัติตามเราก็จะมาโทษบอกว่าพระพุทธเจ้ากล่าวพิยงกุขึ้นเท่านั้นมันก็เป็นการไม่สมควรด <c oughs> <c oughs> ังนั้นถ้าเรามีความสงสัยในคำสอ,สอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเราก็ต้องพิสูจน์คำสอนในการปฏิบัติจริง เหมือนกับที่บรรดาคณะบิสุสมนเณรทั้งหลายและบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงที่กำลังพากันฝึกรกรรมฐานแล้วฝึกปนโนมยิทธิในปัจจุบันแต่ความจริงในเวลานี้ในปัจจุบันนี้คณะของพวกเราที่ร่วมปฏิบัติกันเป็นกลุ่มก็มีหลายท่านด้วยกัน ที่พากันได้พระกรรมฐา,านกองนี้คือมโนมยิธิสามารถท่องเที่ยวไปในภพต่างๆเห็นสวรรค์ได้เห็นนรกได้เห็นพรมโรคได้และเข้าใจพระนิพพานได้มีแล้ว <c oughs> นี่การปฏิบัติถือว่าคำการฟังคำแนะนำสง่งสอนขขงองค์สมเด็จพระบัีแก้วเขาต้องฝึกกันแบบนี้ ไม่ใช่พอรับฟังคําแนะนําได้เห็นว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เกินวิสัยไม่สามารถที่เห็นได้ก็บอกว่าเชื่อแล้วและไม่เชื่อแล้วอันนี้ไม่ถูกต้องทานที่ดีแล้วต้องพิสูน์ตามคําแนะนําของพระองค์เพื่อนั้นว่าเวลานี้คณะของเราคําว่าคณะไม่ได้แยกพวกหมายถึงว่ากลุ่มที่เราปฏิบัติร่วมกัน ก็หมดความสงสัยบางท่านเที่ยวไปได้ในพบต่างๆ <c oughs> ไม่ได้พากันหมดความสงสัยไปแล้วพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบพิธีแก้วสอนแล้วมีความจริงฉะนั้นเพื่อให้บรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงที่ปฏิบัติได้มโนยิธิจะได้ปฏิไปหาท่องเที่ยวไปสู่ที่ต่างๆเพื่อไม่คลาดจากความเป็นจริง จึงได้นำมาเรื่องนรกเอาเรื่องสวรรค์เรื่องพหมโลกในไตรภูมิมาแนะนำเป็นแนวทางเข้าไว้เนจงอย่าลืมว่าการแนะนำนี้เป็นแต่เพียงหัวข้อโดยย่อตามพระบาลีเท่านั้นไม่ใช่จะละเอียดออกเกินไปเหมือนกับคำว่าเรารู้จักว่าคนไทย เขากล่าวก็ว่าคนไทยมีนิสัยเป็นอย่างไรมีประกอบอาชีพชอบอาชีพอะไรนั่นเป็นเพียงหัวข้อเท่านั้นเนื้อแท้จริงๆอะไรละเอียดเราไม่รู้เราจะรู้ได้จริงๆเราก็ต้องไปอยู่กับคนไทยจริงจะเข้าใจว่าไทยคนนี้มีความสุขมีความทุกข์ชอบอะไรปฏิบัติแบบไหนแล้วไทยคนนั้นเป็นอะไรปฏิบัติแบบไหนมีความสุขมีความทุกข์มีความเป็นอยู่ยังไง จรงจะเขามีความเข้าใจในไทยจริงๆ <c oughs> <c oughs> เรื่องความรู้ทางพระพุทธศาสนาก็ไม่กันที่บรรดาท่านพระองค์สมเด็จพระสัมาสมาสัมพุทธเจ้าสอนบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงก็ว่าไว้แต่เพียงหัวข้อโดยย่อถ้าเราต้องการจะรู้จริงรู้ความละเอียดก็ต้องปฏิบัติตามสำหรับอบบรรมพมบทรู้สึกยาวไปสักนดิด วันนี้ก็มาขอพูดถึงยมโลกิยานรกเพราะนรกคุ้มใหญ่และนรกที่เป็นบริวารกล่าวมาแล้วก็ขอกล่าวตามที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงตัดไว้ถ้าถ้อยคําที่กล่าวไปไม่ค่อยสละสลวยนักก็ขออภายยัยด้วยเพว่อนำบาลีมากลางอ่านให้ฟังทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าจะได้ทราบว่า คนพวกพูดคืออาตมาไม่ใช่พระศาสดาคือไม่ใช่พระพุทธเจ้าไม่ได้สร้างเรื่องราวขึ้นมาเองเอาของพระพุทธเจ้ามาทรงกล่าวมากลา่าวให้ท่านทั้งหลายฟังฟังแล้วปฏิบัติตามสําหรับท่านที่ได้มโนมยิทธฐพึงทราบตามแนวทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตัดแล้วก็ไปตามนั้นแล้วก็ระวังอุปาทาน เมื่อเวลาจะไปทิ้งอุปาทานคือความรู้ที่ศึกษาเสียเวลาไปพบอะไรเป็นของจริงจำมาแต่ว่าเวลาจะเข้าทำเจตให้เข้าถึงมโนยิธิจงอย่าลืมว่าอย่าถืออุปาทานที่รับฟังไม่เป็นสำคัญตั้งใจว่าให้เป็นเอกคตารมกเอุบเบคขารมจะพบความจริง ต่อแต่นี้ไปก็จะขอนำโยมมารลกยนรกมาพูดกับบรรดาท่านพุทธมรดษ์ชายหญิงและบรรดาพิสุสมเนเนคำาม,ม,มายมารลกิยนรกก็เห็นจะไม่ขอแปลว่าเรื่องกันดีกว่าท่านกล่าวว่าสัตว์นรกทั้งหลายเมื่อได้เสวยทุกขเวทนาโทษในมหานรกใหญ่และอุสุศทนรกดังกล่าวมาแล้ว หากว่ากรรมยังไม่สิ่งก็จำจะต้องไปเสวยกรรมนนรกอีกต่อไปซึ่งนรกทั้งหลายเหล่านี้เรียกว่ายมโลกิยะนรกก็ยมโลกิยะนรกนี้อยู่ในสถานที่ต่อจากอุสุทธนรกไปเป็นนรกบริวารของมหานรกใหญ่ทั้งแปดขุม เป็นกล่าวว่านรกใหญ่ทั้งแปดขุมแต่ละขุมก็มียม,มาโลกเยยนรกเป็นบริวารร้อมรอบในเบื้องหน้าสิบขุมในเบื้องหลังสิบขุมทิศขวาสิบขุมทิศซ้ายสิบขุมรวมสี่ทิศก็เป็นสี่สิบขุมพอดีนี่หมายว่าแต่ละขุมมีนรกที่เรียวกว่ายม,มาโลกเย,ยนรกร้อมสี่สิบขุมทั้งกล่าวต่อไป ว่ามาหานรกใหญ่แปดขุมขุมหนึ่งหนึ่งมีโยมโลก,กี้นรกล้อมเป็นล้อมรอบเป็นบริวารชั้นนอกสี่สิบขุมจึงรวมเป็นโยมโลกีนญานรกทั้งหมดสามร้อยี่สิบขุมพอดีเพื่อความเข้าใจง่ายท่านบอกว่าจะขอแยกโยมโลกี้นรกออกไว้ดังนี้นี่ท่านจัดไว้วันหนึ่ง ล้อมรอบสังชีพนรก40่บขุมล้อมรอบการสุตตนรก40่สบขุมล้อมรอบสังคาตนรก40่บขุมล้อมรอบโลลุวะมหานรก40่สบขุมล้อมรอบมออขอโทษล้อมรอบโลลุวะนรกสิบขุมสี่สิบขุมล้อมรอบมหาโลลุวะนรกสี่สิบขุมล้อมรอบตาปะมหานรก40่สิบขุม ล้อมรอบมาหาตาปะนรกสี่สิบขุมล้อมรอบอเวจีมาหานรกสี่สิบขุมรวมเป็นยม,มโลกพิเยนยานรกทั้งหมดสามร้อยยี่สิบขุมท่านกล่าวต่อไปว่าอย่าขอกล่าวแต่เพียงยม,มโลกพิเอนรกสิบขุมซึ่งตั้งอยู่ล้อมรอบเป็นบริวารแห่งสันชีพนรกเพียงทิศเดียวเท่านั้น คือหมายถึงความว่าสัตว์ที่ตกนรกขุมใหญ่ถ้าออกมาจากนรกขุมใหญ่แล้วแล้วก็มาตกนรกบริวารด้านใดด้านหนึ่งสี่ขุมแล้วก็ต้องมาผ่านยม,มโลกยันรกอีกสิบขุมไม่ใช่ไปผ่าน 5, ทั้งสี่สิบขุมที่ตั้งไว้ทั้งหมดสี่ที่ก็ดักบรรดาสัตว์ทั้งหลายที่จะออกจากนรกขุมใหญ่ว่าออกทิศไหนก็ตามต้องผ่านนรกบริวารสี่ขุมต้องผ่านยม,มโลกยันนรกสิบขุม ท่านฉะนั้นท่านกล่าวเฉพาะทิศเดียวท่านกล่าวว่ายมมากวมพิยนรกอื่นๆก็ดีและยมมารวมพิเยนรกที่ล้อมรอบบริวารในมหานรกอื่นๆก็ดีก็มีชื่อและมีการเสวยทุกขโทษเหมือนกันจะแตกต่างกันอยู่บ้างก็เพียงเพียงว่าเป็นการเสวยทุกขโทษที่หนักหรือเบาหมายความว่าทิล้อมสันชีพานรกก็เบาลงบ้าหน่อย ล้อมกาลสุตนรกก็หนักนิดหนึ่งล้อมสังขารตนรกก็หนักลงไปอีกหน่อยล้อมรอบโลวะนรกโลโลรุวะมหานรกก็หนักไปอีกหน่อยล้อมรอบมหาโลวะนรกก็หนักไปอีนิดมหาโลวะมหานรกนะผมที่ห้าเนี่ยวมหาโรุวะมหานรกสําหรับผมที่สี่ยวล้อมรอบโลรุวะนรกโลรุวะมหานรก กรมที่ห้านี่มีมหาหน้ามหาหลังล้อมรอบตาปานนรกก็นหนักไปอีกหน่อยอย่างนี้เป็นต้นนี่เมื่อเป็นอันว่าล้อมรอบทั้งหมดด้านสิบขุมท่านบอกว่ามีเพียงแต่เพียงว่ามีโทษต่างกันเท่านั้นหนักต่างกันจากนั้นเมื่อทราบว่าและเพื่อเข้าใจได้เพียงสิบขุมเพียงทิศเดียวก็ไปทราบว่ายม,มาโลพิยรกในขุมอื่นๆในชนั้นอื่นๆก็มีเหมือนกันทั้งหมด ก็มีโทษเหมือนกันแต่หนักเบากว่ากันถ้าจำแนกแบอกว่าโลหะคุมพีนรกเป็นโทษจัดเป็นระเบียบนรกคุ้มใหญ่รวมโทษนรกบริวารรวมโทษมายมาโลกญานรกนแยกโทษแปลว่าโทษน้อยลงไปไม่ไม่ไม,ไม,ไม่ไม่ลงโทษรวมแยกแต่ละอย่างคือนหนึ่งโลงหะคุมพีเป็นโทษจากปานาติบาตในการฆ่าสัตว์ชีวิต สองชิมพรนีนรกเป็นโทษจากการเมสมิชาจารย์สามอสิกน,าานันก,นากาขานรกเป็นโทษจากการลกขโมยกธินาทานสีตาปะตามโพธกะนรกเป็นโทษจากการดื่มสุราเมไรห้าอายคุระนรกเป็นโทษจากการดีไรหกปัสกะปัพตนรกเป็นโทษจากการโก เจตุสานรกเป็นโทษจากคนที่ทคิดคดโกงเขาปาสีตะโลสิตะนรกเป็นโทษจากการขาดเมตตาปราณีเก้าสุนทรานรกเป็นโทษจะโทษจากการปากร้ายดาบิดามมนดาดาสมณะชีพรามสิบยันตะภาษานรกเป็นโทษทำร้ายคู่ครอง นี่พูดที่ซ้อมสามีซ้อมพัญญาเนะระวังให้ดีนะก็มีนรกสําหรับเก็บไปเหมือนกันนี่ท่านมาขอข,อขายายความในนรกสิบอย่างสิบขุมแต่ใดอย่างนั้นต่อไปนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งขุมที่หนึ่งที่เรียกกันว่าโลหะคุมพีสำหรับลงโทษคนที่มีโทษเป็นปานนาธิบาทสมเด็จพระบรบมโลก,กัน,นาทรงบรรยายไว้อยางนี้โดยย่อ ด่วยยมโลกยานรกขุมที่หนึ่งมีชื่อว่าโลหะคุมพีในนรกขุมนี้มีหม้อเหล็กขนาดใหญ่เท่าภูเขาคำว่าภูเขาก็หมายถึงภูเขานรกไม่ใช่ภูเขาบ้านเราที่เต็มไปด้วยน้ำแสบแล้วก็ร้อนเดือดร้าอยู่ตลอดเวลาตั้งอยู่บนเตาไฟใหญ่มีนายในเรียบบานมีร่างกายใหญ่โต จับสัตว์ผู้พัดเข้ามาอยู่ความจริงไม่ใช่พัดตั้งใจมาที่ตั้งใจมาเขากรรมบังคับให้มาจับสัตว์ผู้ผู้พัดมาทำไมอย่างนั้นนะเพราะว่าตามท่านอยู่ที่นี่เพราะว่ามีบาปมีบาปที่ทำไปแล้วเขาบอจับข้อเท้าทั้งสองเอาหัวห้อยอให้ความ แล้วหัวคว่ำลงแล้วก็หย่อนทิ้งลงไปในหม้อเหล็กนะรกนั้นเวลาโตไม่ไหวจริงๆไอ้เจ้าน้ำอ้น้ําที่อยู่ในหม้อเหล็กเนี่ยก็ขอที่บายให้ฟังเวลาความจริงมันไม่ใช่น้นะําในแม่น้าหรือว่าน้ําฝนหรือว,ว่าน้ําปปาน้ําในหม้อนะรกขุมนี้ได้โปรดทราบว่ามันเป็นน้ําโลหะ ถ้าไม่เคยเห็นแล้วก็ไปดูเวลาที่เขาหล่อพระแล้วหล่ออะไรที่เขาเคี่ยวทองแดงเคี่ยวโลหจะจนเป็นน้ําแล้วก็เทใส่เบา้าสภาพของน้ําในหม้อทองแดงนี่เป็นอย่างนั้นไอห,หม้อก็เป็นหม้อทองแดงน้ำก็เป็นน้ำโลหะก็ลยหลับตานึกดูทีละว่าน้ำธรรมดานี่ยมันร้อนขนาดไหนจะจะน้ำนรกที่มีคนนี้ไม,ม,ม่มีความร้ายยิ่งกว่า แล้วก็มันจะหนักขนาดไหนก็ลองคิดกันเอาเองก็แล้วกันนะนั่งนึกสภาพว่าน,น้ำมันข้นขนาดนั้นเป็นน้ำโลหะหย่อนสัตว์ลงไปทีละน้อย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 เพอถูกกระเสียงดังซ่าก็เหมือนกับเราเอาของที่มีความเย็นทิ้งไปในน้ำที่ร้อนๆหรือเอาน้ำมันหมูก็ดีน้ำมันมะพร้าวก็ดีไม่เคี่ยวเข้าแล้วก็เนื้อหมูเนื้อปลา นีส่สดสดเป็นใหม่ใส่ลงไปสภาพมันเป็นอย่างนั้น <c oughs> <c oughs> ตั้นกล่าวต่อไปว,ว่าสัตว์ในโลกทั้งหลายเมื่อถูกโยนลงไปอย่างนั้นได้รับทุกขเวทนาอย่างสาหัสทั้งร้อนทั้งแสบท่านบให้ทุกขเวทนาแบบนั้นตลอดกาลถูกต้มเคี่ยวอยู่ในหม้อเหล็กนั้นจนกว่าจะสิ้นกรรมที่ตนทํามาให้สิ้นกรรมนี้นรก ยมโมลกยนรกก็ดีเนื่อว่านรกบริวารนกน็ดีท่านไม่มีกำหนดไม่เหมือนนรกขุมใหญ่แต่นี่ไม่แยกกันไว้ไว้การฆ่าสัตว์ตตดชีวิตตบยุงก็ดีฆ่ามดก็ดีฆ่าเล่งฆ่าไรก็ดีแล้วก็มีบุคคลมากท่านเดียกันที่มีความรู้สึกประหลาดคิดว่าสัตว์ที่เกิดมานี้มันเป็นสัตว์ที่เกิดมาเพื่อเป็นอาหารของมนุษย์ แล่นก็บอกว่ากินสัตว์ประเภทนี้ไม่บาปอันนี้ก็ต้องคิดเหมือนกันว่าเขาต้องหลายเรานั่นเขาทราบได้ยังไงว่าสัตว์ประเภทนี้ที่เราทําร้ายแล้วมันไม่บาปแล้วมันพอใจให้เราทําถ้ามันเป็นอาหารของเราจริงๆแล้วมันเห็นเราเข้ามาต้องวิ่งมาแสดงความยินดีว่าบุคคลที่เปื้องทุกมันนี้ได้เข้ามาถึงมันแล้วคือมันไม่บาปมันหมดบาปหมดกรรม แต่ที่ไหนได้เลยท่านัตงไหลมันดาสัตว์นังหลเหล่านั้นมันไม่ได้ต้องการเลยมาเห็นเรามันก็วิ่งหนีนแสดงว่าสัตว์นังหลเหล่านั้นไม่ได้เกิดมาเพื่อพรีชีพเพื่อเลี้ยงชีพของเราเป็นอาว่าเขาก็รักชีวิตของเขาเหมือนกันมาพูดกันต่อไปเ่่งกกล่าวว่านายนิรยาบาลก็เอาเชือกที่เป็นเหล็กแดงโชนลกเป็นเปลวไฟ ไล่ตรวัดรัดคอสัตว์ทั้งหลายเหล่านั้นแล้วก็บิดจนกระทั่งเชือกนั้นรัดคอขาดออกจากตัวเมื่อคอขาดแล้วสัตว์นรกก็ตายไม่เป็นอีกแล้วก็เอาซีสษะที่ขาดนั้นลงไปทอดในหม้อเหล็กแดงต้องคิดดูนะโทษปาณาติบาตมีความเป็นมีและมีกมหนักขนาดไหนคิดเอาก่อนแล้วกันได้รับความทุกข์ทรมานทั้ง ทั้งทางกายทั้งที่อะไรทั้งร่างกายด้านศีรษะแล้วก็ทั้งตัวไอตัวก็ร้อนหัวขาดนี่มันก็ไม่ตายหัวก็มีความรู้สึกร้อนไอตัวก็มีความรู้สึกร้อนแล้วก็เจ็บแสบท่บานตอบว่าเพื่อนท่านกล่าวแต่ว่าแต่ก็หาได้ตายลงไปไม่สัตว์ในรกทั้งหลายในร้นที่หัวด้วนไอหัวนี่ก็ด้วนไปเดี๋ยวเดียว แล้วหัวมันก็เกิดเึื่อมาใหม่แทนที่นายนิติบาญก็เอาเชือกเหล็กที่ลุกเป็นเปลวไฟแดงโชนก็ทำแบบนั้นรัดเข้าไปแต่วัดเข้ามาแล้วก็รัดบิดให้คอขาดแล้วก็ต้มเล็งโกโก้กตามน่ายของกรรมตลอดเวลาเป็นอนวุโสตั้งหลายเหล่านี้ต้องเสวยผลกรรมอย่างนี้จนกว่าจะสิ้นกรรมถ้าจะกลับมาถามว่าเมื่อไรจะสิ้นกรรมก็ต้องบอกว่าไม่รู้เหมือนกัน เพราะเวลาท้่มานไมไ่บอกไว้ตามที่พูดไปอย่างนี้มันเป็นเรื่องย่อถ้าจะให้ดีนักฝึกมโนยิทธ,ธิลองไปเที่ยวดูปะไรแต่ว่าอย่าลืมคำสั่งที่สั่งไว้ว่าเมื่อออกจากกายแล้วมุ่งหน้าไปสู่จุราโมนีเจดี JD, สถานก่อนไปนมัเสกการองค์สมเด็จพระชินวรศึกษาธรรม แล้วจงอย่าความรู้นี้ไปโอ,โอ,โอ้อวดกับชาวบ้านถือตัวเราเป็นผู้พิเศษถ้าเรารู้ตัวเราดีเมื่อไรเราก็ระยำเมื่อนั้นหมายความว่าความดีมันจะสลายไปเพราะใจกำเริบที่มีมานะทิฏฐิอย่าลืมตั้งจุดเดิมไว้วา่าหนึ่งเราต้องไปจุฬามณีเจดี JD, สถาน ศึกษาธรรมะขององค์สมเด็จพระจิตพิจิตมานที่เราสงสัยและปฏิบัติที่ยังไม่ถึงศึกษาแล้วต่อไปจะไปทาไหนก็ได้จะไปชมสวรรค์จะไปชมนรกจะไปชมพรหมโลกถ้าจะมีวิปัสสนาญาณพอจะใช้ได้มีกำลังพอก็จะสามารถพิสูจน์พระนิพพานได้สำหรับพระนิพพานอยู่ที่ไหนมีสภาพไปยังไงผมไม่บอกท่านนั้นนรก อย่างโลหะกุมภพีรนี่เหมือนกันที่พูดมาอย่างนี้มันเป็นเรื่องย่อเท่านั้นไม่ใช่วิกิตพิเศษาลถ้าเราจะเข้าใจจริงๆแล้วก็ขอบรรดาท่านพุทธบริษัทชายหญิงพี่สุสมันเนรที่ได้มโนยธิไปศึกษากันเองกันเลยกันจะได้รู้ชัดนี่กล่าวกันตามไปพตามพรมบาลีต่อไปว่าองค์สมเด็จพระสงฆ์สวัสดิทรงตัดว่ากรรมที่นำมาเสมอทุกขโทษในะนรกนี้ ก็ได้แต่กรรมที่เป็นปานาติบาตฆ่าสัตว์ตัดชีวิตคือทําการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเช่นจับเอาสัตว์เป็นเป็นมาใส่ลงในหม้อน้ําร้อนให้ร้อนให้ตายแล้วก็อามากินเปอาหารบ้างหรือไม่เช่นั้นก็ทําความชั่วยาบอย่างอื่นเพื่อจะกระทำร้ายชีวิตเขาทาร้ายร่างกายเขาถ้าวายังไง ควรจะเสวยทุกขเวทนาในมหานรกแล้วแต่บอกว่าทําความชั่วยอย่างอื่นเมื่อไปเสวยทุกขเวทนาในมหานรกแล้วแต่ภายหลังกลับสำนึกตนพยายามประกอบกรรมที่เป็นกุศลอบาปท,ที่ตนติดอยู่ในจิตในจิตค่อยลยลง ยิงต้องได้รับโทษเพียงตกแค่โลหะคมพีนะลกคุมนี้อ๋อถ้าอย่างนี้ก็พอนิกออกว่าอย่างท่านพระเจ้าอาชาติศัตรูที่ฆ่าพระราชวีดาคือพระเจ้าพิมพิสารในขณะดีข้่าก็อาศัยมีความหลงผิดเพราะเทวทัตผู้เป็นผ่านแนะนำสั่งสอนให้ปฏิบัติตามแต่ในที่สุดพระเจ้าอาชาติตศัตรูบรมกษัตริย์ กลับมีความรู้สึกสำนึกตัวว่าทำผิดมากไปในการกระทำอย่างนั้นก็อาศัยความหลงไหลใฝ่ฝันในการคบคนผ่านก็คือเทวทัตต่อมามีความรู้ตัวว่าทำผิดมากจึงได้เข้าไปขอเข้ามาโทษในองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคในได้ของการทำลายชีวิตปิดาแล้วก็พยายามสร้างความดีให้เกิดขึ้นอย่างเช่นบำรุงพระพุทธศาสนาเป็ตนต้น ช่วยบรรดาพระสงฆ์ท่านหลายจัดที่ทําสังขยาณาร้อยกรองพระธรรมวินัยเป็นว่าโทษท่านนั้นหลายที่พระเจ้าอาชาติศัตรูจะตกอเวจีมหานรกเพราะฆ่าพระราชบิดาก็่ากลับมาตกแค่โลหกุมฟีนรกขุมนี้นี่แป็นเข้าใจว่าเมื่อบคุคคลนั้นหลายก็สร้างกรรมไม่ดีแต่บังเอิญมารู้ตัวภายหลัง เข้าใจว่ากรรมที่ทาตัวทํานั้นมันเลวเกินไปกับกลับใจเสียใหม่ตอนจะตายเมียรมผ่องใสผองแผ้วจะหมายความก่อนจะตายใจคนนี้มีความรู้สึกแล้วว่าทําความชั่วและ้จะได้ทําใจของตัวให้น้อมมาในด,ด้านผุศลนเช่นพระเจ้าอาชาติศัตรูตายไปแล้วแทนที่จะตกอเวจีมาหานรกก็มาตกขมนี้อันนี้จำกันไว้ก็แล้วกัน สำหรับวันนี้เวลาก็หมดเสร็จแล้วก็ขอยุติวตัตเพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีเป็นผู้มีสติสัมปชัญญะรู้ดีรู้ชั่วจงมีแด่บรรดาท่านทั้งหลายผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี